Hui! khỏi lẽ! Long muốn khóc. Thật sự gắn tầm chill. Nó mà nào? Hey! Mày như thế này đi nèo! Mày đi nèo! Mày đi nèo! Mày này, màu này น้องมะานาวแล้วไงเยยะเช็เลยวะเนี่ยไป,ไปเฮ้ยมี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 อยู่บ่โอเคพี่น้องเอ๋ยนาอ <c oughs> ดัดผ่ามาอยู่ที่เทียงให้เทียงหน้าน้องมะนาวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนาอโอ้อากาศ เงีเมื่อเช้าฝนตกพี่น้องเลยเมื่อเช้านี่เงี้ยเมื่อเช้าฝนตกเย็นจ้อยจ้๋ยอยู่เมื่อนี้มานั่งเล่นกินส้มมะม่วงตุขาเอามาที่เพือนเบาสีล้านพี่น้องเลยฮะโดยสบายดีตุโดยสบายดีเอาไว้นั่งเขานี่แล้วโดยสบายดีเออเนี่ยพี่กล้องสบายดีตุขาโดยเอาไว้นั่งเขาชินนั่งยี่ใช้ตุเนี่ยยี่หนีได้ปะผู้ได้ผู้โดนาะ คอยไปถ่ายว่าชีคอยเห็นน้องมะนาวเมื่อกี้นี่ให้เห็นในตำป่ะ FC พันรุ่นน้ำกันน้ำเบนผู้ใด้นะโยโยโยเออเอาสบายดีน้องมะนาวสบายดีสบายดีสบายดีเอามันมาหน้ำยั้งเลยนี่้ยจัดการมันไม่ได้นะงบ่คนต้องลากมันนะกินรถยอกเส้องมะนาวเอ้ย กีน้อยแ่แแบอแกพูด,ด,ดนิจังนะเาชินังนเรยรท่านำกินกบ่กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตูเดนปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป้าโตมาอยู่ทางไหนทางหน้าฮ้อนอะไรคักย่อยอากาศกะแน่ไปทางนอกนี่ยิบๆๆแต่เมื่อเช้านี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี้ฝนตกเนาะอ่าฝนตกแล้วกอ่าอากาศดีตูเดนกบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแขนยาวมาได้พี่น้องเอ้ยอ่านุ่งเสื้อแขนสั้นงนมาเลยบัดมาฮอดหน้าบ้านแมบาดนี nó, chẳng qua mong day này nó, mưa sao nàyฝนตก nó, sao nó, thoải đi, là thắc thay cả súc phù súc con, súc mộng súc bọt, đi nòi đi. Ba nàng ăn sòm, ăn miếng, nào, thứ câu, đi nòi, bò. Chấm năng tụ, năng tụ, ông Ý, đây mà khởi trông sao cái này Một cơ chữ ơn cả nơi Ừ. Ăn súc thì tôi không có Ăn đi đây Bàn lên kì nó ảnh cả ơi Đồ đi Đưa phía năng đưa Sổm cằn nó À ôi Đồ mì thằng nhìn cào sao ở đây nè Nằm con nước hết เออคือกาะแท้นี่มักม่วงอันนี้ไหมม่วงพะรันบ่แจักแล้วเห็นเออพอจากมันตกลงมาเหมือนมันหมักเลยมันตกมันแตกเบ็ดเนาะบริลล่ารึเนาะอยู่ตรงหน้าเนาะมันหน้าไปทางไหนมันอีกมันฮอสมืัอเช้านี้คืออากาศดีแั้วันกฝนตกอยู่บ่อนเนาะตกเนาะบ่ริลล์ตกบ่เชนโนตกเลยเชนโนตกบ่อแหงบ่แกงเปียก แห้งเก็บแล้วแห้งเกบตัวสมน้ำกันพี่น้่งเลยบัวป่าบัวตีนเนาะกินยังเดียวมีข่าวดีไหมอือเี่มีข่าวดีเอะบ้งตีนมีข่าวดีดีใจบดีใจข่าวดีข้ามไปกีดีบว่ดีใจหัวอะไรอะัว อ็ให้ตุ้นเต้นให้สาพนตุ้ไอเอฟซีรุ่นน้ำกันคืนเง้กเนาะชาลีเ้ามายังอยู่บ้านป่บ้านสม้ังไง เซเวนตามันลดเนาะบมอสิลานเนาะปีไงเรารักษาดิแสงแดดมันจ่าเนง่ข่อยเวลาออกแดดนี่ยข่อยสูงปะไรเนี่ยตาไต่แดดต้องใช้แว่นแต่ว่าข่อยเป็นคนที่ว่าใเซแว่นนี่ยข่อยบุ้เคยใช่บุ้ลึก สบายใจตัวเอ้ยมาแม่มาเปิดกล้องครับขอมาเลยได้ดิบอสแต่บรรยากาศมาเลยบ่เปิดมันภาพบรรยากาศทางน้ำน้ำมาเนื้านองมนาวเลยโอ้โห้างเงนน้ำบางเนาะน่ากันที่แย่เลยมีส่งเนาะมีจบมีส่งจุกมานิดมันง่ะตุ๊กคําไม่ได้มาได้เอามาสามนี่มาหน่อยเจ็บอยู่บ่าน้องมะน่ะไม่ใช่ว่ากินอยู่นี่ได้บรรยากาศอีกแบบนึงแต่ว่ากินอยู่เพื่อนอีกแบบนึงเนาะ กินแบบนี้หลยผูดีใทเน่เขาคือทอดามูม้วนผู้ให้เนี่ยเนาะห่มหน้าคนนี้ิบใช้กมันจังไู่านั่จักุนกมีนี่ยก็คือกันบอทั้งนั้นต้นนี้เหระต้นนี้เป็นอะไรบะ ดกทำแล้วตู้ข้ามปัญชิข้นนะข้ามเลยข้ามปัญชิข้นก็เหมือนกันไปเบิ่งน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยตู้ค้ามปันชิขึ้นมาหนิเนาะแต่ว่าตู้ค้ำมโบข้นนี่ก็ชิคิดอีกแบบนึงได้ก็เอาก็เอาก็เอาตู้ค้ำแล้วชิขึ้นไปก็เอาพี่น้องเลยน้องเตอจะการเราปะเนาะเราไปหรอตู้ค้ำกับน้องเตอชิขึ้นไปก็เอาพี่น้องเลยเออยังไงตู้ค้ำขึ้นอยู่พี่น้องกัยเดี๋ยวนี้เนาะ บ้านเท่านี้อ่าบ่คือเขตอื่นในหน้าหอยบางตาเนี่ยไายตุแต่ปล่อยให้มันแก่บ่บ่บคือทางอื่นทางอื่นนี่เพิ่นชิขึ้นไปกเกาะอะไรไปไปผ้าทายเนาะอ่าสามสี่ในสิบพันกิบแต่เมย์หอยแบบมันบ่มีคนเกาะคนขึ้นให้จะเลยแบบไแบบแล้แนนไลยกัน,นแต่ว่ามีบ<ก>้านมันแก่เนาะมีดป้ายมันล่นแก่ลงเมือน อยู่เขตอื่นนี่โอ้เขาเจ้าขึ้นเอาเบิดเด้ไรขึ้นเอามะขายเลยเอามาขายอะไรกับทงหนึ่งเจ็ดแปดบ่อสิบพันกีบโอ้ต้นหนึ่งนี่ก็ลายเซนได้ได้ครับได้ตามมาขายเอาได้ไอ้หน้องมะนาวเจ้าอย่าไปหัวเลอย่ามาหัวเลาะก็ได้ได้เจ้าผ่านเนี่ยกเจ้าผ่านี่เราต้องถามมือวันนั้นเจ้าไปเห็นยกตัวอย่างไป เพื่อนคนข่าขายเนาะไปเห็นโอ้ยซื้อมตานซอยคอยเงินเด้อพี่น้องเลยเพิ่นกระสือซอยเจ้าอด้ผ้าให้แบบไม่ต้องแต่งตานฮะคืนแล้วเจ้าแล้วเป็นไงเจ็บดีที่หมดนะเ่าคืนหมากตานนี่นะนี่ตานนะอผมได้มันน่องชายก็มีอยู่เป็นยังฉิขึ้นมาได้ท่านอยากขายนะ่ได้ก็เอาก็เอา ไอมอเตอร์น่ะก็ให้ได้เงินไหนได้โอ้โหได้ชื่อบัตรชื่อโอ้โหเป็นเด็กเป็นงัวก็ว่ากันไปแต่หมักพลิกหมักพายก็ได้มา,มา,า,มมานั่น,ม,นมันัม,น,ม,น,มนขายได้สูสีมขันหมักตาขันพากินนี่เดี๋ยวคอยพาสู้กินพาพาขายเลยทุกเ <c oughs> จะอย่าลองเมื่อขายว่าถุงหนึ่งจ้าอยากลองบังนะเจ้าคิดวันบรายเงินนะเดี๋ยวคอยพาขายก็ได้ถุงหนึ่ง ผพาเรียบร้อยใส่ถุงยางแลยเออชื่อหมึกตาลซอยแน่นี่เขาขายเลาะมาเขามีถุงเดียวก็ะย่าแต่เขาไปขา,ขายเขาก็บอกว่ายิ่งเดือถุงเดียวถุงชี้ใต้ชื่อซอยไข่แน่นีชื่อรถคนนะตุคคำเรายังขายเก่งขายบนใหม่ก็วาอาถุงเดียวอีกแม่นถุงเดียวอีกโอ้ยังเดือถุงเดียวซื้อซอยนี่กว่าไข่กับจิจับกล้องจี้ใช้เพิ่นก็ต้องซื้อเชื้ออายหนินะตุคคำเรายังขายเก่งตุกคำเนี่ยมาดิค่ะเนี่ยมาตุ่ย<ต>่เอาไปขายพักกันเจ้าไม่ได้ว่าถุงเดียวถุงเดียวบ่กรู่ได้ไข่ ูกค้าประจำบ่วันพักมันเต็มรถอยู่ได้เขาอีบอบอวกบ่เอาบ่เพิ่อนว่าอันนี้หมักตานี่เท่าก,กับบ่คือเมื่อน,นี้ยกตัวอยาา่างว่าเขาลองขายบางถุงเดียวท้าเขาบอกเอ้ยขา,ขายมาเบิ่อไหร่ซีหาทงแล้วยังเหลือถุงส<อ>ุดท้ายนะชอบชอบบ่ขายหมักตานี่นะเดี๋ยวนี้นะออขายได้ยี่ขายเนาะมื่อนี้เนาะขายบ้างบ,างบาง่ไอ้ชีพาขายบ้างมื่อนึงเอายไม่ได้ก่อนอ่ได้การก่อนตานออกมาก่อนเนาะขายได้เบิ่งเอาประมาณแปดบ่อเนาะชิพันกิจมาขาย ทานขาวเานี่มีละคนนื้อนันะอาให้แพ้ไปคืนนึ่งตุ่ตุตุ่ยนี่ยไเื่อกี้คองตานอ่ว้าไปเนาะเะกี้ข้นตะกี้ข้นเก่งครับเมกี้เจ้าเดยพาเราเปลี่ยนเนี่องว้าเพื่นงตานยกันชมชมเจ้าเคยข้นอยู่เก่ตุ่มตก่มตุตุ่มตุ่ต่มตุ่มตุ่มตุ่่ต่มต่มต่มตกกมตุ่ก่มต พูดอยู่ตุ่มเน่ะเป็นเด็กน้อยที่ว่าใหญ่อยู่หุ่นเนาะตัวเนาะเจ้าสิบบเคยบืนกกหมอกก้นใหม่คือข่อยตุ่มซีได้ตุ่มข่อยนิ้วสายบืนสายขึ้นต้นใหม่ได้ถ้าเคยที่กันเนาะพี่น้องวันช่องปีจะอยู่คุณละแต่มาอยู่กับลุงกับหมออกเหมือนเองเยคยขึ้นต้นใหม่นะ เริมบ่ด้นลดนกัเริ่มแล้วแต่มันสังขานเท่าเนียว่าร่างกายเขาบ่คือเก่าอีกทีแหงแลวยาเขากับอ้วนขึ้นมันเื่อกับเต่าอายุลายขึ้นเมนบอกข่ยข่ว่าเลาขึ้นเป็นไหมนี่สั้นด้เลยเมื่อตีเท่าหนี่สั้นเสียวเนาะเขากินยังไม่นีไม่ีิอือมาจะขวบใครกินอ่ะโอ้ไปเาิปลไไปงไปหาปลาไปไ่รว่ปลาลว้ดเฮไวแดดน้าม Hơi bà đẹp mười bữa mọi người bữa mình để tốc. Đi cháy bớt nó bà đi cài bật nóng chưa được đẹp chưa được <laughs> tóc cài đẹp chưa được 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 chưa nó หน้ามองวาซิฮ็ดนี่บ่หน้าที่ว่าเพื่นไหนคนเฮ็ดแต่ละปีน้ำบ่เมนเอาไปเบิ่งหน่อยลืนายน้ออันนี้ก็ยังบ่เคยเห็นแต่อยู่ฝายเดียวกันแต่ว่าอันเห็นยามเขาเจ้าไทยกับเน่มาเบิ่งอยู่ห่างบ่ทำได้าะเบิ้งนี้กันเหตุทางั้นมาลูกเฮ้ยไปบอกแม่หมอเลยนะใชไปหาหมดนั่นน่ะเอาโอเคพี่น้องเลยเนาะพาเอฟซีพาไพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ห่อนแน่นี่บอ <c oughs> ยูเพื่อนอะไรพี่น้องไอ้ต้นมะตาลพันสองต้นสองต้นนล,ล้มาตู้คำเจ้าว่าได้พอเอ้าจะเอาใช่ใช่เมื่อวานนี่ <c oughs> เอาเพื่อนนำมาใหา้เลยเนาะเอขอเขาขึ้นเรียบร้อยแล้วแ <c oughs> ม่โอเคไปย่งางมาฮอดพุ่นจังสีไทยพี่ให้น้องเบิ้งพี่น้องเลยห่อดต้นมะตาลเลยพี่น้องเลยฮอดใช่นานนะ Uh, hay nhanh thế này cái mèn bật bò Mèn bật thèm Ờ Khó khô khô uh... à, mười thế này nè, mười bao Phút, bà nằm vô hồn tàn vô bà Bà mặc tàn xúc xúc, mắc xài, khít, buồn nhọt Ờ, bà nhằng tí, Hả?

ฮ่าชวนนายช่วยยังกินน้ำได้เโอ้ได้แต่กินคนเดียวใช่แล้วมา้่ือหนาก่อนมาว่ามือหนาก่อนเพว่ารองรายมือหนาคันอ้ได้ไอ้นเกยฮะเออมานทางเกยยาได้ใช่กยบ่เกยหรือวะต้นนี้บ่ายเกาะเมือวานนี่มาเต๋อขึ้นเกาเอ้ามาทางไหนน่ะเห็ดบุคือมูคือพวกแท้อ ไปทไนนนีแลุ้นนนนนู้ตู้ไปรถนี่แล้วอันนี้อันนี้เหรออันนี้แหลนี่อันนี้่าจะุน่ะจะเมนแดนนี่ถูไแดนนั่นแต่ขั้นนี้ไปกกคามแล้วก็ซื้อเรื่องเลยนี่ลายให้เถอะนาะ กวนเกได้พี่น้องไหมพูดอ่าโอ้ขณีหน้าข็ตเข่านี่หน้าข่อยอันเยาะนี่ให้สองให้ยังได้ก,กับสามสีซ0พูนไดนะ้แน่นหน้าข่อยก็ไ่ได้ไกลมันเลยนะแน่ไป,ไปเห็นพี่น้องเลยพอดีมว่วน Lai, lại lạy, lại lạy, du lạy, thế thầy? Mà, nè, nè, nè. À, lạy, du lạy, du lạy, sẵn thế du Ờ, mi lạy, mặt lạy, bò À, mà chỉ du mà chỉ lạy, du lạy, du nát, du cần du mi du mặt, mì, nè mặt, nè mặt. <coughs>

โอ้ยมันกระซำบัวแล้วกลับไปไหมไปทำยังไงมัวก็ได้ด้วอเนี่ยไม่อย่างนี้่าอ้สิเอออยู่แต่เมียแล้วบ่ไม่ถ้าเอาแต่น้ำผัวเอาไว้ได้เลย่ได้ินจ่ะม่นะเนไม่บตัดปัญหานั่นแท้บานมันแตสีบริไมี่แล้วอ่เฮ้ ตันไสตุกขาเอาตีนไส้ตุกขมลงมาเล่ามาด้วยไม่ตีซ่อมเนีบาทนี่บ่มี่อกแตนนีบป่บ่อบ่มี่หกแตนย้ำนี่บ่มี่ขย้ำฝนในย่านได้ตัเองมีย้ำฝนนะบ่อืมีม่อกแตนนะล้งลองเทียมึงก็เอางเทียมก่กนเนาะโดยไปเอาผ้าชิดลงมาเลยเด้อบนกระดมันอ่อน อ่อนบ่อันน้องเตอพอดีกินบ่มันบ่พอดีกินแล้วมันแก่แล้วน้ำเจ้าน่ะแก่บ่แก่แล้วเหว่บ่ชิ้เดียวมือหน่อยครับทีมบ้าเกลียดน่าหน้กมานานเนาะได้หน่อยหนึ่อยเนาแก่สามีเพิ่ยฉีกินเนาะมันกับบัวแทบแล้วบ่ตัดไม้กับไม้ตัดเกวี้ยยางลบนะหมามันพึ่งถึงใจแล้วบ่มมีหมมีมันมีน่ะนั่นรถถ้าได้คัดขึ้นเลยบ่อย ข,ข้าขัดแอลคุณเล่บ no. ่ทิอลงป็นน้อยดม้าอะไรนั่นแปลนตัวตัวสีจัดการเลยบมาเนเขื่อให้ตู้เจ้าคือบุคือมูนี่เบื้องแน่ข่อยกับตัวสีนะเบื้องแน่นี่นะอ่านครวัดเจ้าวิชังกันนะสร้างเนาะบุคือมูบิชังข่อยกับนครวัดเชอกันนี่นะข่มีเนาะโดยเจ้าคือบุษย์ใช่ไหม จะคือบปรไซมั้ยโปรไซด้เมือนกันเจ้าสองตัวผู้เจ้ากระไซม้าก็ได้เดียวป่อยแบงหมูนี่แบงนะบอปล่อยคนไม่ตาเพื่อเพร่โดยชัญบอเชิญกี่วักี่วันกี่วันอันเจ้าใสสองสองตัวผู้เดียวเลยนะสีดำนี่นะเนาะคือบอกเลยเนาะทางนี้กับน้าน้องนาวแต่ว่าทางนี้กับหาน้อยอยู่แต่ว่ามันเพิ่นบริปะเป็นหน้าเหือนน้องนาวเนาะเพิ่นดำอยู่พี่น้องเนั้น <laughs> Men, ừ, có là chóc bóng mỏ lắm đi lắm khách sơn cục nhang, hả? Hang đẹp, hôm nay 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 hôm คั่นกะว่าบ่ได้ได้บ่นั่นในตูเอ้ยย่านต๋านแห่คั่นขึ้นได้ได้แต่ว่าเราย่านต๋นเบิ่งเบิ่งตัวจริงขึ้นไปคันน่ะเออบ่คือกันชิดลงแหละงางี้นคิดว่าันตนขึ้นขึ้นด้สจับมันตูเอ้ยเด้อเออติโอเคพี่น้องเยเนาะเฮาก็สิได้ถ้าาบักตาลก่อนบาดนี ได้จบคลิปเพียงสามนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะไปเบิ่งคลิปดนำตูวคำตูวคำจะถ่ายให้จบแล้วตูวคำเด้อเออกจบันแล้วยดอโย่ะพี่น้องเลยเนาะคือสิประมาณนี้เอาออกมาให้มาน้าน้องมาน้ามาเบิ่งฝากนี่มันมนี่จะให้ลายอยู่พี่น้องเลยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้ป้าพี่น้าเหือกระสิประมาณนี่นะพี่น้องเด้อเนาะฝากนี่เด้อฝากนี่พี่น้องเลยเบิดสุขสุขคนนั่นแหละที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ เบิ่งแล้วกับบุคคลมโฆษณาเป็นกำลังใจใหตุตุเดน่นพอได้มีกำลังใจเหตุคิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนได้พี่น้องเด้ออ่าเนะาะสำหรับคลิปนี้ตุเด่นกับชได้ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้โอกาสหน้าพอกันใหม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปน้องมะนาวานี่เนาะอ่าเขาก็บชได้ไปเก็บหมักตรงหมักตาเมื่อพากินนั่งพาแล้วเอาเขาตู้เย็นไว้มันเย็นดีมันแซ่บดีได้พี่น้องเลยเนะาะเอาเมื่อฝากลูกฝากเต้าอยู่เกอนอยู่ซานน้ำขมันหลายนะพี่น้องเลยอ่าสำหรับคลิปนี้ ตู้เด่นชิ้ได้ไปก่อนลาก่อเพียงนอง้สบายดีเด้อ